แต่ผมอยากจะดูว่าคุณจะเต้นยั่วกันได้ขนาดไหน
ฉันจะเต้นให้คุณดูนะคะมันเป็นการผสมผสานระหว่างผู้หญิงที่บริสุทธิ์กับผู้หญิงที่ผ่านผู้ชายมาเยอะ เอาท่าบริสุทธิ์ก่อนนะคะ
อันนี้คือผู้หญิงบริสุทธิ์
ผู้หญิงเป็นท่าผู้หญิงที่บริสุทธิ์ต่อไปเป็นผู้หญิงที่
นี่คือการเต้นแบบนั้น
การเต้นแบบนั้นสื่อถึงผู้หญิงแบบนั้น
เชิญครับเชิญครับ
ค่ะ เป็นไรคะ เป็นไรคะ
คือผมไม่กินเหล้าผมเมาบั้นเอวคุณเนี่ย